นะเกร็ดปถมังตอนที่ 3 ถอดอักขระณจากเหรียญเกจิอาจารย์ดัง 5 ท่าน จะเป็นเหรียญไหนโปรดติดตามในคลิปนี้ สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการศิลปะพระเวทตอนที่ 3 ตอนที่ 3 นี้จะเป็นตอนการเขียนณต่างๆ แต่ว่าณต่างๆเนี่ยจะเป็นณที่เกิดจากการตั้งแบบของเหรียญพระคณาจารย์ชื่อดัง ผมเลือกมาทั้งหมด 5 เหรียญ ทั้ง 5 เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่มีชื่อเสียงมีราคา แล้วก็เป็นที่นิยมของนักสะสมพระเครื่องทั่วไป ซึ่งแต่ละเหรียญเนี่ยก็จะมีณต่างๆ แต่ละรูปแบบที่น่าสนใจ หลายคนหลายท่านคงจะสงสัยว่าพระคณาจารย์ที่แต่ละท่านเนี่ยนับถือทำไมท่านจึงต้องใช้ณต่างๆ และณต่างๆ มีความหมายอย่างไร สำหรับตอนที่ 3 ของณเกร็ดปถมังอย่าพลาดสำหรับคนที่ชอบเหรียญ เหรียญแรกที่เราจะพูดถึงก็คือเหรียญหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาเนี่ยท่านเป็นพระคณาจารย์ที่มีเมตตามาก แล้วก็มีชื่อเสียงมากในจังหวัดนครปฐม หลวงพ่อน้อยเนี่ยท่านสร้างชื่อจากครั้งหนึ่งในพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลวัดปราสาทบุญญาวาสแผ่นจานยันของหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาเนี่ยทำการหลอมและไม่ละลายเจอทำให้ชื่อเสียงของพ่อน้อยเนี่ยท่านมีชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือวัตถุมงคลของท่านถูกนำไปลองในสมัยก่อน โดยเฉพาะเหรียญหล่อหน้าเสือ ซึ่งตอนนี้ผมก็หยิบยกเหรียญหล่อหน้าเสือของท่านปี 97 นำมาถอดยัน ซึ่งยันข้างหลังเนี่ยจะเป็นยันที่เกี่ยวกับเรื่องของแคล้วคลาด สำหรับเหรียญที่ 2 ที่เลือกกันมาก็คือเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดออกวัดสแกปลุกเสกโดยหลวงปู่ดู่วัดสแก หลวงปู่ดู่วัดสแกเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วท่านเป็นถือว่าเป็นอาจารย์ปู่ของผมก็ได้ เพราะว่าอาจารย์ของผมก็คือหลวงพ่อตึงวัดทุ่งน้อยเนี่ยท่านเป็นศิษย์หลวงปู่ดู่สมัยก่อนเนี่ยท่านขออนุญาตหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วซึ่งมีศักดิ์เป็นอาของท่านเนี่ยไปวัดสแกเพื่อขอเรียนกรรมฐานกับหลวงปู่ดู่พอไปถึงวัดสแกแล้วเนี่ยหลวงปู่ดู่เห็นหน้าปั๊บท่านก็รู้วาระจิตท่านก็ทักว่า อ่ะมาจากนครชัยศรีของหลวงอาเนี่ยก็เหมือนกับของฉันนั่นแหละแกมาที่นี่แกก็เหมือนอยู่ที่วัดกลางบางแก้วนั่นแหละนั่นคือวาระจิตของหลวงปู่ดู่ซึ่งเคยสอนกับอาจารย์ของผมนะครับแล้วก็หลวงปู่ดู่เนี่ยได้สอนณสำคัญณหนึ่งก็คือณล้อม ซึ่งณล้อมเนี่ยภายหลังอาจารย์ของผมก็นำมาประดิษฐานในเบี้ยแก้ของท่านเช่นเดียวกัน รูปที่ 3 หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเนี่ยท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง แล้วก็เป็นศิษย์ของคณาจารย์ชื่อดังหลายท่านเช่นหลวงปู่ลุ่งวัดท่ากระบือ หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมาดัน หลวงปู่โต๊ะท่านมีความเชี่ยวชาญวิชาชนิดหนึ่งก็คือณปัตตลอด วิชาณปัตตลอดของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยเล่ากันว่าขณะที่ท่านเนี่ยทำการดับเทียนชัยในพิธีพิธีหนึ่ง เนื่องจากเทียนชัยเนี่ยมีความสูง แต่ว่าท่านเนี่ยไม่สามารถที่จะปีนบันไดขึ้นไปดับได้ ท่านใช้วิธีในการเขียนณปัตตลอดเนี่ยแล้วก็เป่าไปที่เทียนชัย ปรากฏว่าเทียนชัยเนี่ยดับพลัน ก็เลยเป็นที่มาว่าหลวงปู่โต๊ะเนี่ยท่านสำเร็จณปัตตลอด รูปที่ 4 ที่เลือกมาก็คือหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนี่ย เป็นพระคณาจารย์ที่หลายคนหลายท่านนับถือมาก ผมเองก็นับถือสมัยก่อนเนี่ยผมเรียนอยู่ศาลายาเนี่ยพยายามจะหาสรรพวิชาของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเรียน แต่ก็ ยังไม่สามารถหาได้ แต่ภายหลังเนี่ยก็ได้สูตรณตัวหนึ่งของท่านก็คือณที่เป็นเขาเรียกว่าณครอบจักรวาลของผมนะเรียกว่าณครอบจักรวาลเพราะว่าณเดียวๆสามารถเสกได้หลายทางจากรุ่นน้องท่านหนึ่ง ก็พบแล้วว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านมีวาระจิตสูง แล้วก็เป็นพระอาจารย์ที่น่านับถือ โดยหลายคนเชื่อว่าท่านถือโพธิญาณนะครับ ก็ปรารถนาพุทธภูมิเป็นสำคัญ แม้แต่ท่านบรรทูลสิงห์วัดเกตุมเนี่ยเป็นอาจารย์คารวะชื่อดังมีสมาธิจิตแล้วก็เก่งในด้านวิปัสสนากรรมฐาน ท่านก็ยังนับถือหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ส่วนตัวณของพ่อเงินจะเป็นไงสำหรับ คนที่นับถือหลวงพ่อเงินนะครับ อย่าลืมติดตามดู ส่วนรูปสุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญณที่จะพิสดารกว่ายันนะอื่นๆ ก็คือเป็นยันพุทธซ้อนของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเนี่ยท่านโด่งดังมาตั้งแต่ท่านอายุยังไม่มาก ตั้งแต่ยังหนุ่มก็ว่าได้ ท่านเป็นศิษย์สายหลวงพ่อศรีวัดพระปราง แล้วก็ สัพพเวทอีกอย่างหนึ่งที่หลวงพ่อแพรได้รับก็คือสายวัดสุทัศน์ ท่านเป็นศิษย์พระครูบดิกาเกี้ยงวัดสุทัศน์ แล้วก็ยันพุทธซ้อนเนี่ยท่านได้มาจากวัดสุทัศน์ และก็เรื่องลือว่ายันพุทธซ้อนเนี่ยเป็นเมตตามหานิยม ทุกภาพของหลวงพ่อแพรเนี่ยที่อังสะของท่านเนี่ยก็จะมียันพุทธซ้อนเนี่ยประดิษฐานอยู่เสมอ เหตุใดหลวงพ่อแพรท่านนิยมชมชอบยันพุทธซ้อนมาฟังสูตรกันอีกทีหนึ่งว่าสูตรของการลงพุทธซ้อนเนี่ยจะเป็นอย่างไร มาติดตามดูกันได้เลยครับ สำหรับณตัวแรกนะครับ เป็นณหลังเหรียญนะครับ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับณอักขระนี้นะครับมีชื่อว่าณปฐมกัปณปฐมกัปเนี่ยมี พุทธคุณนะครับทางด้านป้องกันทางด้านคงกระพันมหาอุดนะครับเรื่องของเหรียญหน้าเสือของหลวงพ่อน้อยเนี่ยไม่ว่าจะรุ่นไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นปี 97 หรือว่ารุ่น 2 รุ่น 3เนี่ยต่อมาเนี่ยก็พบว่ามีประสบการณ์ด้านคงกระพันมหาอุดเป็นเลิศ ก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมท่านถึงใช้ณอักขระนี้เนี่ยประทับที่เหรียญ สำหรับเรื่องของที่มาที่ไปเนี่ยผมได้สนทนานะครับกับศิษย์หลวงพ่อน้อยเนี่ยท่านแรกเป็นพระสงฆ์นะครับก็คือหลวงปู่จอมเทพปราณี ซึ่งปัจจุบันเนี่ยท่านก็มรณภาพไปแล้วเนี่ยแต่ว่าท่านก็ไม่ได้เรียนนะตัวนี้มาหรอก ก็พบว่าหลวงพ่อน้อยเนี่ยท่านมีอุปนิสัยนะท่านชอบเจริญกรรมฐานเรื่องของธาตุเพราะท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อแจ้งนะครับวัดธรรมศาลาหลวงพ่อแจ้งเนี่ยก็ใช้ณตัวนี้ประดิษฐานที่พระผงกีบบัวของท่าน สำหรับสูตรที่มา ของณอักขระนี้เนี่ยผมได้มาจากอาจารย์คารวะท่านหนึ่ง ซึ่งขอสงวนนาม เพราะว่าท่านก็อายุมากแล้วนะจากจังหวัดนครปฐม ท่านก็แนะนำว่าหลวงพ่อน้อยเนี่ยท่านใช้สูตรในลักษณะไหน แล้วก็เวลาเขียนเขียนอย่างไรบ้างณปฐมกัปของหลวงพ่อน้อยเนี่ยท่านจะเริ่มตั้งจากพินทุเลยครับ ใครที่ติดตามคลิปเรานะครับตั้งแต่แรกเนี่ยก็จะรู้ว่าการตั้งพินทุนะครับทันทะเพทะอังกุศิระเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เริ่มต้นก็คือปฐมัง พินทุกังชาตัง ทุติยังทันทะมีวจะ ตติยังเพทะกันเจวะจตุถังอังกุสัมภวัง ปัญจมังศิรสังชาตังนกาโรโหติสัมภโวก็ตั้งณปฐมังธรรมดานี่แหละ แล้วก็เสกด้วย เสกพินทุทันทะเพทะอังกุศิระ ตามระบบเลยนะครับ ก็ใช้พินทุเอกังสุมังพันธังพินทุโทอังกุสังยถาพินทุตรีธรรมวิชารันทะเอกะพินทุวิชานเย ทันทะเอกังสุมันพันธังทันทะโทอังกุสังยถาทันทะตรีธรรมวิชารันทะทเวทันทะวิชานเย ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับ ก็จะไม่พูดทั้งหมดเพราะว่าบทเสกนะมันก็เหมือนกันแหละ แล้วก็มันค่อนข้างยาวเนาะเดี๋ยวประหยัดเวลาด้วยนะครับ อ่ะต่อมา สำเร็จเป็นนะเนี่ยก็ต้องทำการ นมัสการนะ คาถาในการนมัสการนะก็คือตรีนิกตวานะนะการังปัญจสัมภวังตรีนิกตวานะนะการังปัญจสัมภวังตรีนิกตวานะนะการังปัญจสัมภวัง นามนังสมโสยุตโถยุตถะแห่งนามะทั้งหลาย พระอาจารย์พึงหมายให้ชื่อณปฐมกะกาโรโหติสัมภโว อนุปติทานังวุตโยคโตอุทาหรณ์อันใดเป็นไปบ่มิสำเร็จพระอาจารยจารย์พึงให้สำเร็จด้วยสูตรนี้ อันนี้คือการเรียกนาม การเรียกนามแล้วก็ การตรึงประทับนามของณอักขระนี้ เวลาในการที่จะทำการ ปลุกเสกณปฐมังเนี่ยก็ใช้บทในคาถาพระรัตนมารานารานารังหิตังเทวังนรเทวีหิปูชิตังนารังกามะปังเกหินามามิสุขตังชินัง ถามว่าทำไมผมถึงย่นย่อบทเสกเพราะว่าเคยพูดไปแล้วในหลายคลิป เพราะว่า ต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นบทเสกนะตัวนี้ซึ่งท่านจะเข้าใจว่าทำไมผมถึงย่นย่อ เพราะว่าบทเสกนะตัวนี้เนี่ยโหยาวมากเลยครับ ก็ไม่แปลกใจถ้าเกิดใครจะทำคาถานี้ให้ขึ้นแล้วก็เกิดเป็นประสบการณ์คงกระพันแคล้วคลาดนะมันก็ปลุกใจพอสมควรเลยนะ เวลาวนนะนะครับวนนะเนี่ย ก็จะเริ่มวนจากศิระนะครับสำหรับนะอักขระนี้ ถ้าเป็นสายจันเทพสริกบุตรเนี่ยก็เริ่มจากศิระเหมือนกัน แต่ว่าสายจันเทพจะวนมาแบบนี้ แต่สายหลวงพ่อน้อยนะครับ จะวนกลับนะครับวนกลับแบบนี้นะ เวลาที่ว่าคาถานะครับในการวนนะก็คือณพุทธังสรณัง คัจฉามิ นะคงคงตีเพชรคงคง วนรอบสองนะธัมมัง สรณังคัจฉามิ นะคงคงตีเพชรคงคง วนรอบสามนะสังฆังสรณังคัจฉามิ นะคงคงตีเพชรคงคง เวลาอยากขึ้นอุณาโลมก็ใช้นี่เลยครับ อุณาโลมาปนาชยเตอะสังวิสุโรปุสะภูพะสัตุโนพุทโธ ชักยอดเป็น9ยอดขึ้นไป ทีนี้มาฟังคาถาในการบริกรรมปลุกเสกบ้าง เขาใช้คาถานี้ครับ อิติปิโสนะโมพุทธายะมาอุเกสาโรมานักขาทันตาตะโจมังสังนะหรุอัตถิอัตถิบินชังวักกังหรยังยะกนังกิโรมากังปีหกังปะปะสังอันตังอันตะคุณังอุทริยังกริสัง มัทลุงคังปิตตังเสมหังปุโพโรหิตังเสโทเมโทอสุวัสสาเขโรสิงคานิการสิกามุตังโอมคงคงอสังวิสโรปุสะภุพะทุสะมณิอิกะวิติเพชกังสัพพพันธนัง แต่ว่าเวลาที่เสกเนี่ยจะเสกทั้งหมด7ครั้งก็ต้องใช้คาถาอิติปิโสนะโมพุทธายะเนี่ยเสก7ครั้งด้วยกันนะครับก็จะสำเร็จเป็นเขาเรียกว่าณภัทรกัป บางท่านก็จะเรียกว่าณแคล้วคลาดนะแต่ผมก็ชอบเรียกว่าณภัทรกัปเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย5พระองค์เนี่ยเกิดมาในภัทรกัปนะอันนี้เป็นณอักขระตัวแรกนะครับของหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา เหรียญ ราคาแพงมากครับแต่ก็ ใครได้เป็นเจ้าของนี่ก็ถือว่ามีของมีค่าอยู่นะเนื้อแร่นะครับปี97นะ สุดยอดเลย อักขระที่2อักขระที่2ก็คือณล้อมณล้อมเนี่ยเป็นณของหลวงปู่ดู่วัดสแกเดี๋ยวเล่าเรื่องของหลวงปู่ดู่นิดนึง หลวงปู่ดู่เนี่ยถือว่าเป็นครูบาอาจารย์นะเป็นปรมาจารย์ของผมท่านหนึ่งเหมือนกันนะฮะอาจารย์ผมได้เล่าเกริ่นนิดนึงท่านชื่ออาจารย์ตึงตรีเนตร อาจารย์ตึงตรีเนตรเนี่ยอยู่วัดทุ่งน้อยนะครับท่านเป็น หลานหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วสรรพวิชาในเรื่องของการทำเบี้ยแก้เนี่ยแล้วก็การทำยาจินดามณีหรือว่าการเป่ายันพรมสีหน้าการลงคาถาการ ลงมีดหมอนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตกอยู่กับท่านแต่เสียดายว่าท่านเองเนี่ยมีโรคประจำตัวก็เลยมรณภาพไปก่อน แต่ช่วงชีวิตของท่านเนี่ยตอนที่ได้บวชเรียนแล้วก็อยู่กับหลวงปู่เพิ่มเนี่ยท่านก็ได้ขออนุญาตหลวงปู่เพิ่มไปหา หลวงปู่ดู่วัดสแกเพื่อเรียนกรรมฐาน ก็ได้ณอักขระณล้อมเนี่ยเอามาใช้ในการลงอักขระเลขยันต์ เบี้ยของท่านเนี่ย ตอนที่ท่านมาทำเบี้ยเองเนี่ยก็จะใช้ณล้อมเป็นองค์ประกอบในการลงเบี้ยของท่านด้วยเพื่อระลึกถึงคุณของหลวงปู่ดู่วัดสแก อักขระที่ลงนะครับ จะลงด้วยนี่ ปฐมังพิทุกังชาตังทุติยังทันทะเมยุตะตติยังเพทะกันจวะจตุถังอังกุสัมภวัง ปัญจมังศิรสังชาตังนะกาโลโหติสัมภโว จะลงแบบนี้นะครับเป็นณธรรมดาในภาษาขอมแหละแต่ว่าเวลาเรียกจะเรียกด้วยสูตรปัทมัง สำหรับเวลาล้อมจะใช้สูตรนี้ครับณปิดณป้องณล้อมณกันณปิดไว้ให้มั่นณกันอาวุธ ตรงณกันอาวุธเนี่ยจะต้องกั้นหายใจแล้วก็ขีดเส้นสุดท้ายที่เป็นวงกลมเข้ามาบรรจบกับตัวหัวของศิระ อันนี้ก็จะเป็นสูตรลงง่ายๆเลยนะครับหลวงปู่ดูก็จะใช้ณตัวเนี้ย จาน ตอนที่ท่านชราภาพมากๆเนี่ยใครที่ไปคลี่ตะกรุดท่านดูเนี่ยก็เห็นเป็น วนๆๆๆๆๆเนี่ยคล้ายๆยันกอย่าของหลวงพ่อปาน วัดบางเฮียแต่ว่าจริงๆแล้วหลวงปู่ดูท่านตั้งใจจะเขียนณล้อมนี่แหละ เป็นณตัวเอกของท่านณตัวที่3ณตัวที่3เนี่ยก็ถือว่าเป็นณที่จะคุ้นตาสำหรับคนที่เล่นพระเครื่องสายฝั่งธนนะครับพระเครื่องสายฝั่งธนที่โด่งดังอีกสำนักหนึ่งก็คือวัดประดู่ฉิมพี วัดประดู่ฉิมพีเนี่ยก็คือหลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่โต๊ะเนี่ยท่านเป็นพระที่เก่งในเรื่องของวิปัสสนากรรมฐานโดยเฉพาะเรื่องของการเข้านั่งสมาธิ ใครๆก็พูดว่าสมัยก่อนหลวงปู่โต๊ะเนี่ย เวลาที่ไปนั่งปรกพิธีไหนก็ตามหรือจะเป็นพิธี สมเด็จโต100ปี 2515 หลวงปู่โต๊ะท่านจะนั่งนานมาก นั่งนานแล้วก็ถ้าใครนะโดยส่วนตัวของผมนะบอกหลวงปู่โต๊ะได้ฌานผมก็เชื่อนะเพราะว่าการเข้าสมาธิของท่านนี่นานมาก บางครั้งเนี่ยโหนั่งติดต่อกัน6ชั่วโมง8ชั่วโมงนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ปกตินะครับในสมัยนั้นที่ใครได้ติดตามงานพุทธภิเษกนะผมเคยคุยกับหลวงพ่อหลำวัดสามัคคีธรรมนะท่านนิมนต์หลวงปู่โต๊ะเนี่ยมาเสกเหรียญ ที่เป็นรูปพระนะฮะแล้วก็เป็นแฉกๆนะผมจำชื่อเหรียญไม่ได้ ตอนที่นั่งเนี่ยเขาบอกว่า มีพระครูบาอาจารย์ที่นั่งนานเนี่ย2รูป รูปแรกก็คือหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี รูปที่2ตอนนี้ท่านได้ล่วงลับดับขันไปแล้วเช่นเดียวกันนะท่านชื่ออาจารย์พวนช้างเจริญซึ่งอาจารย์พวนตอนภายหลังเนี่ยท่านสึกเป็นฆราวาสแต่ก็ยังถือศีลอยู่เขาบอกว่าหลวงปู่โต๊ะกับอาจารย์พวนเนี่ยนั่งได้นานนั่งได้ทนมาก สำหรับอักขระมาถึงเรื่องของอักขระที่หลวงปู่โต๊ะมักจะใช้ก็คือ อักขระณปตลอดณปตลอดของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยก็เป็นโครงสร้างเดียวกับณปฐมังนะครับก็เริ่มเขียนด้วยจาก ปฐมังพิทุกังชาตังทุติยังทันทะเมวจะตติยังเพทะกันเจวะจตุถังอังกุสะสมวัง แต่ว่าเวลาที่เขียนเนี่ยเขียนได้2แบบ แบบแรกก็คือ ปัญจมังศิลสังชาตังนะกาโรโหติสัมโพนะโมพุทธายะอย่างนี้ขึ้นไป บางครั้งนะก็อาจจะหัวบอด แต่เพื่อความสมบูรณ์ตามตำราแล้วเนี่ยศิระจะเขียนตรงนี้ครับ ปัญจมังศิลสังชาตังแล้วค่อยมา ชักฉัตรตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับชักยอดฉัตรหรือว่าอุณาโลมตรงนี้นะครับวิธีในการชักก็ใช้นะโมพุทธายะสัจโนพุทโธจะไม่มีอุณาโลมมานะครับก็คือเพราะว่านะกับตัวอุณาโลมเนี่ยติดกันเลย วิธีการเสกณตัวนี้โดยลึกๆแล้วเนี่ยผมรู้ว่าหลวงปู่โต๊ะเนี่ยท่าน ใช้ตำราของพระครูเทพสิงหรักษ์เป็นหลัก แล้วก็ตัวท่านเองเนี่ยก็ได้เรียนวิชากับ มาทางสายวัดหงส์รัตนารามนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลที่ยังไม่ได้มีหลักฐานแน่ชัดนัก แต่ว่าในตำราของอาจารย์เทพสาริกบุตรเนี่ยก็มีการเขียนสูตรณที่หลวงปู่โต๊ะเนี่ยใช้ประจำก็คือณประดอดตัวนี้เนี่ย คาถาในการใช้เสกณตัวนี้นะครับของหลวงปู่โต๊ะก็คือ ณโสอัตถโสโสถะอัตโส อีกครั้งหนึ่งนะครับณโสอัตถโสโสถะอัตโสแค่นี้นะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราจะเห็นท่านเขียนนี้ บางครั้งก็เขียนอย่างนี้นะครับตอนที่ท่านชราภาพมากแล้วหรือจะเขียนอย่างนี้ฮะ หรือจะเขียนอย่างนี้ คือพอคนเชี่ยวชาญนะไปเรื่อยๆเนี่ยพอสูตรกับเรื่องของการเขียนเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับตัวอักขระแต่ว่า จิตของท่านเนี่ยกับนะ กับอุคานิมิตในการทำนะอุคานิมิตก็คือการจำรูปของนิมิตของนะเนี่ยได้ใน มโนภาพได้แล้วเนี่ยนะครับท่านก็ไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงรูปแต่พอท่านเป่าไปปั๊บเนี่ย สามารถที่จะดับเทียนชัยได้ก็ถือว่าพลังจิตของท่านในการทำนะตัวนี้เนี่ยถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ ผ่านไปแล้วทั้งหมด3นะ สำหรับคนที่นับถือหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม อันว่าหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนี่ย ผมเนี่ยนับถือท่านมานานแล้วตั้งแต่ผมอยู่ศาลายาแล้ว ก็พยายามหานะครับหาเรียนต่างๆนะครับแล้วก็หลวงพ่อเงินเนี่ยท่านมาโด่งดัง ในพระนครเนี่ยเพราะว่า ท่านมีสหธรรมิกท่านหนึ่งก็คือหลวงเตี่ยวัดโพหรือว่าวัดพระเชตุพนเนี่ยหลวงเตี่ยท่านเนี่ยพยายามเผยแพร่กิตติคุณของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเวลาที่มีพิธีสำคัญต่างๆของวัด พระเชตุพน หรือวัดโพท่าเตียนเนี่ยท่านก็จะนิมนต์หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมมานั่งอธิษฐานจิต เล่ากันว่า ผมฟังมาจากครูบาอาจารย์ผมอีกทีนะครับก็คือเจ้าคุณเทียบท่านเล่าให้ผมฟังว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านอธิษฐานจิตวัตถุมงคลเนี่ยตั้งแต่เช้านะ เช้ายันเย็นบางครั้งก็ เที่ยงคืนไปจนถึงเช้า อันนี้คือครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆที่ท่านทำแล้วทำด้วยความมานะอุตสาหะในการอธิษฐานจิตวัตถุมงคล สำหรับณพันหลักผมเรียกว่าณพันหลักแล้วกันนะครับ หรือบางท่านที่ได้เรียนมาจากสายหลวงพ่อเงินมีคณาจารย์หลายท่านนะฮะอย่างเช่นหลวงพ่อสนิทวัดกกตาลหลวงพ่อยิ้มวัดละปะเขาหรือ หลวงพ่อยงวัดหัดเจ้าสำราญ หรือแม้ปัจจุบันพระครูอวยพรวัดดอยหอมเนี่ย ท่านก็ได้เรียนณตัวนี้เหมือนกันนะครับณตัวนี้เนี่ยบางท่านก็เรียกว่าณทรหดสูตรในการลงเนี่ยก็ใช้สูตรบาลีในการลงวิธีลงก็คือ เขียนณตัวนี้ จะไม่ใช้เรียกสูตรณปฐมังนะครับ จะใช้สูตรนี้คือ ยะวะมะทนะตะระราอาคมะ อาคม นิมิตพันชนะขนปลายจงมาบังเกิดเป็นณ แบบนี้ณอักขระนี้เนี่ยใช้ได้ถึง3ด้านแต่ณวันนี้จะขอเปิดเผยแค่ด้านเดียวเอาเป็นด้านเมตตามหานิยมแล้วกันเพราะว่าเมตตาเนี่ยไม่ทำร้ายใคร วิธีในการเขียน ก็ใช้อย่างนี้ครับณเสน่ห์รักใคร่อัคคะ สัสสะวิกึงคะเรมัชชิเนฐาเน อันนี้คือสำเร็จเป็นณแล้วก็เรียกด้วยสูตรนี้สำหรับวิธีในการลงอักขระที่เป็นองครักษ์จะมีอยู่4อักขระก็คืออักขระอุอักขระพุทธอักขระโทอักขระยะก็เรียกธรรมดา พุทธกาโลโหติสัมภโว จงมาบังเกิดเป็นพุทธ โทกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นโท ยะกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นยะ อุกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นอุ วิธีในการอธิษฐานจิตหรือว่าเสกนะตัวนี้ก็คือณเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะรักกูอุอ่อนใจอะรักใคร่เสมอหนึ่งบุตราบุตรีมิตรสหายหรือคนรัก นี่บทเสกเขาก็สั้นๆแบบนี้หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนี่ยท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่เก่งด้านเรื่องของกสิณท่านเรียนกับบิดาของท่านก็คืออาจารย์พรหม นอกจากนี้เนี่ยท่านเรียนกับหลวงพ่อชุ่มวัดมะเดื่อจังหวัดราชบุรี ท่านเรียนกับหลวงพ่อลุ่ง หลวงพ่อลุ่งเนี่ยคืออดีตเจ้าวาดวัดดอนยายหอมแต่ภายหลังเนี่ยด้วยคุณธรรมของท่านท่านสึกออกไปจากวัดดอนยายหอมตอนอายุท่าน70กว่าปี แล้วก็สละตำแหน่งเจ้าวาดให้กับลูกศิษย์ของท่านก็คือหลวงพ่อเงินเป็นครูบาอาจารย์ที่ประเสริฐมากก็คือเสียสละเพื่อลูกศิษย์ แล้วก็หลวงพ่อลุ่งเนี่ยก็มีณสายให้เห็นเป็นสายหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับอีก2อักขระก็คือเป็นตัวอักขระณธรรมดาแบบนี้ ตัวหนึ่งแล้วก็ อักขระนี้ อีกอักขระหนึ่ง ในพระเครื่องของท่านก็จะจาลักษณะนี้ แต่ว่า อักขระที่นำมาเสนอเนี่ยเป็นนักพลักหรือนักทรหดนี่ก็ มีชื่อเสียงเหรียญของพ่อเงินทุกเหรียญก็จะมีอักขระนี้ผมเชื่อว่านะผมเดาเอานะครับ ว่า หลวงพ่อท่านเนี่ย ทราบว่าณอักขระเนี่ยใช้ได้ทุกทางท่านก็เลยใช้ณตัวเดียวเนี่ยแล้วก็สามารถอธิษฐานจิตให้เป็นไปอย่างนั้นไปอย่างนี้ตาม ความคิดของท่านนะเนาะ อ่ะผ่านไปนะครับอักขระที่4นะครับของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม อักขระที่5อักขระที่5เนี่ย หลายท่านนะครับหลายสำนักหลายเกจิอาจารย์นะใช้ ทีนี้ณพุทธซ้อนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะฮะก็จะเป็นรูป ตัวพุทธซ้อนกัน อ่ะ แบบนี้ คนที่ไม่มีความรู้เรื่องยันเลยเนี่ยชอบมาก บอกว่าสวยงามเหมือนหน้าคน นะณพุทธซ้อนเนี่ย โด่งดังมากเลยสำหรับ สำนักของวัดสุทัศน์เพราะว่าพระครูบริกาเกี้ยงท่านใช้ณอักขระนี้แล้วก็หลวงพ่อแพรเนี่ยเรียนต่อมา ไม่ใช่แค่สายวัดสุทัศน์นะครับสายหลวงพ่อเคนวัดดงเศรษฐีเนี่ย ก็ใช้ณพุทธซ้อนเหมือนกัน หรือในสายจังหวัดอุทัยธานีครูบาอาจารย์หลายท่านใช้ณพุทธซ้อนเนี่ย เป็นณที่ใช้ในการลงเหรียญหรืออักขระแผ่นยันต่างๆสูตรที่ลง หลวงพ่อแพรเนี่ยท่านจะชำนาญณพุทธซ้อนมากนะครับแล้วก็ ถือว่าใช้ในทางเมตตามหานิยมก็ได้นะในเรื่องคุ้มครองป้องกันก็ได้ พุทธตัวแรกนะครับจะลงด้วยพุทโธ พุทธตัวที่สอง ลงด้วยพุทธตัง พุทธตัวที่สามจะลงด้วย พุทธลาพังชิวหาสุวรรณังมุทุจิตตังปิยังมะมะ อันนี้คือพุทธ วิธีเสกณเมตตาโมกนาพุทธปณิทายนียะเอ็นดู อันนี้วิธีเสกพุทธซ้อน ในอักขระพุทธซ้อนที่หลวงพ่อแพรนิยมใช้เนี่ยก็จะมี ตัวอักขระหนึ่งก็คืออักขระอัง อยู่บนเศียรของพุทธ อังเนี่ยหลายสำนักเนี่ยเขามีเรียกสูตรแต่ว่าอังของสายเนี้ยก็จะไม่มีเรียกสูตรเหมือนสายอื่นนะครับ แต่ว่าบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะได้รับการเรียนรู้มาแตกต่างกันแต่ของผมที่ได้มาเนี่ยก็จะใช้ ยะระระวะสหระอังกาโรโหติสัมภโวจงบังเกิดเป็นอักขระอัง อังกาโรโหติสัมภโวจงบังเกิดเป็นอังเมตตา อุณาโลมาเมตตาปณชยเตนะโมพุทธายะปณชยเตสัตโนพุทโธ ก็สำเร็จเป็นอักขระ พุทธซ้อน เหรียญที่นำมาให้ชมของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเนี่ย กล่าวขวัญกันว่าเหรียญ M16 เหรียญ M16 เนี่ยสมัยเด็กเนี่ยผมเคยได้ยินเรื่องเล่าลือนะมันก็ จะบอกว่าหาหลักฐานอะไรยังไงก็ไม่ได้หรอกแต่ว่าในหนังสือพระรุ่นเก่าๆหรือว่าทุกวันนี้ในโลกโซเชียลในที่เขาเอาเรื่องราวของเหรียญ M16 ของพ่อแพรเนี่ย ข้างหลังเหรียญก็เป็นยันเมตตานะก็คือยันนักพุทธซ้อนนั่นแหละ แต่ว่าด้วยสมัยก่อนเนี่ยเขาก็บอกหลวงพ่อแพรเนี่ยนะจะมีทางคงกระพันชาตรีเหรอ จะมีทางด้านบูบูเหรอเพราะว่าหลวงพ่อท่านเนี่ยเป็นพระ สนับสนุนการศึกษาแล้วก็เป็นพระเมตตาโภคทรัพย์ จะมีเหรอเขาก็เลยทดลองยิงด้วยปืน M16 ปรากฏว่าเหรียญนี้เนี่ย ปืนยิงออกหมดเลยครับ แต่ว่าไหลออกมาเหมือนน้ำ <laughs> บางคนตกใจนึกว่าหักมุมนะ <laughs> ไม่ใช่นะครับไหลออกมาเหมือนน้ำก็คือพูดง่ายๆคือมันตกอะนะมันตกก็เลยทำให้เหรียญนี้มีชื่อเสียงแล้วก็อีกเรื่องนึงเป็นเรื่อง ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าได้ฟังมาตั้งแต่เราอ่านหนังสือพระเด็กๆก็คือ นักโทษท่านหนึ่งที่ จะถูกประหารชีวิต กัดเหรียญหลวงพ่อแพรนี่แหละแล้วก็ได้รับการประหารแล้วเสร็จปั๊บปืนยิงไม่ออก จนเพชฌฆาตถามว่ากัดเหรียญของใครไว้ก็เลยสุดท้ายเลยก็ต้องบอกว่าอ๋อกัดเหรียญพ่อแพรไว้ เป็นรุ่น M16 นี่แหละ จึงทำให้เหรียญรุ่นนี้ของพ่อแพรเนี่ยมีชื่อเสียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะเช่าหาต้องระมัดระวังนะครับมีเก๊เยอะกันนะครับ ระวังกระเป๋าจะรั่ว ก็ครบถ้วนกระบวนความสำหรับทั้ง5นะหลังเหรียญไปแล้วนะหวังว่าคงจะได้รับความรู้ไปบ้างนะครับ ก็ทั้ง5เหรียญเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นสารในสายตำราสายครูวิชาซึ่งเขาก็ต้องยกพานครูอะไรตามตำรับต่างๆนะฮะก็อาจจะบอกบางส่วนนะแต่ว่าที่บอกไปนะครบถ้วนกระบวนความ นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงลึกลงรากลึกว่า สูตรหลักๆสูตรที่ว่าแบบที่เขาหวงกันอะไรอย่างเงี้ยคงจะไม่ได้บอกเพราะให้เกียรติคนที่เรียนมาด้วยกันนะครับเพราะเราไม่ได้เรียนมาคนเดียวเนาะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของการเขียนณต่างๆนะครับในตอนนะเกร็ดปถมังตอนที่3เนี่ยเราจะเน้นณที่อยู่ด้านหลังเหรียญพระคณาจารย์5ท่านที่น่านับถือนะครับจริงๆแล้วการที่เราเขียนณหรือเรียนณตามสำนักต่างๆหรือว่าตามเหรียญที่เราคล้องเนี่ยก็ กุศโลบายก็คือให้ระลึกถึงคุณธรรมของครูบาอาจารย์ที่อยู่ในเหรียญนั้นๆอย่างเช่น หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนี่ยท่านเคยสอนลูกศิษย์ว่าคนเราต้องมีความสันโดษต้องมีความพอแล้วก็พอดีอย่างเงี้ยเราก็อาจจะนำคุณธรรมของท่านเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับสังคมก็จะมีความสุขหรืออย่างหลวงพ่อน้อยเนี่ยวัดธรรมศาลาเนี่ยผมเคยได้ไปพูดคุยนะครับกับลูกศิษย์ของท่านนะครับก็คือหลวงพ่อจอมเทปานีสมัยก่อนเนี่ยผมอยากรู้นะครับวิชาของหลวงพ่อจอมเทปานีเกี่ยวกับเรื่องของการขอดนะครับผ้าแพรดำนะครับแล้วก็การเขียนผ้าแพรดำเนี่ยท่านก็เล่าว่าท่านก็เป็นศิษย์ท่านหนึ่งของพ่อน้อยธรรมศาลานะครับก็จะเล่าว่าตอนหลวงพ่อน้อยเนี่ยทำสมาธินะครับเข้าสมาธินี่ทำน้ำมนต์เนี่ย จิตของท่านร่างกายของท่านนี่คือไม่ไหวติงเลย รอบๆท่านนี่ก็จะมีสัตว์เนี่ยมารบกวนท่านนะครับทั้งสุนัขทั้งลิงเนี่ยนะครับ แม้แต่ว่าลิงในแย่งเทียนนะครับไปจากมือท่านขณะที่ทำน้ำมนต์เนี่ยท่านก็ไม่ไหวติงนั่นนะท่านก็คงดำรงสมาธิได้นะครับก็อาจจะนำคุณสมบัตินะครับหรือว่าคุณธรรมของพ่อน้อยเนี่ยเอาไปใช้ในการปฏิบัติสมาธิภาวนานะครับเป็นต้นหรือหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองท่านเป็นพระที่ชอบสนับสนุนในการศึกษาแล้วก็ท่านสนับสนุนในการบริจาคทานเนี่ย คนก็อาจจะนำคุณสมบัตินะครับนำคุณธรรมของท่านเนี่ยเอาไปใช้ในการเป็นตัวอย่างในการบริจาคทานได้หรือจะเป็นหลวงปู่ดูวัดสแกหลวงปู่ดูเนี่ยท่านเน้นเรื่องการปฏิบัติธรรมถือศีลนะครับหลายคนเนี่ยก็อาจจะ เอาความยึดมั่นในพระไตรสรณคมหรือพระรัตนตรัยของปู่ดูเนี่ยเอาไปทำสมาธิหรือเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันถ้าเกิดความทุกข์ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหลายคณาจารย์แม้แต่หลวงปู่โตเองนะครับหลวงปู่โตเองนี่ก็สรรเสริญเรื่องสมาธิเป็นหลักเราก็นำนะครับคุณของครูบาอาจารย์เหล่านั้นเนี่ยเอามาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต ก็คงจะได้รับอะไรนะครับจากคลิปนี้ไปมากแล้วนะฮะ ก็จะบอกว่าเราตั้งใจนะครับจะทำเรื่องของนะเกร็ดปถมังนะให้ครบ108นะฮะอาจจะหยิบนะนะครับจากที่ต่างๆนะครับอย่างครั้งนี้ก็หยิบจากเหรียญนะครับเอามาเป็นบทตั้งต้นในการเรียนรู้นะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะรับปากได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับหลายๆท่านนะถ้าเกิดว่าติดตามคลิปเราเรื่อยๆนะครับหรือว่าใครเป็นสปอนเซอร์ให้เราหรือ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เยอะๆนะครับเราก็อาจจะทำผลงานอย่างนี้ออกมาให้ครบถ้วนตามที่ต้องการได้นะฮะแต่ตอนนี้นะครับขอสัญญาไว้ทำ5ตอนก่อน เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้ดูนะครับแล้วก็ได้ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ขณะที่ถ่ายทำนะครับก็เป็น วาระนะครับดิถีขึ้นปีใหม่นะก็ขอให้ท่านนะครับทุกท่านเนี่ยที่ติดตามชมคลิปของรายการศิลปะพระเวทจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับทั่วสากลโลกนะครับให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุขนะครับไร้โรคาพยาธิมีความสุขแล้วก็ลาภผลพูนทวีทรัพย์ นะครับแล้วก็ติดตามรายการของเราต่อไปอีกนานๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ